ครับสวัสดีครับวันนี้ผมช่างเปิ้ลดิเรกบาร์เบอร์นะครับวันนี้ก็ จะมารีวิวการกินสักหน่อยนะครับพอดีไปดูช่อง YouTube พี่ๆต่างๆนะครับเขาก็มารีวิวมาม่าเผ็ดกันนะครับเห็นเขาบอกว่าเผ็ดกันช่างเปิ้ลก็อยากจะรู้ว่ามันเผ็ดจริงหรือเปล่านะครับเมื่อวานก็คือไปธุระก็คือไปซื้อมานะครับนี่ครับ มาม่าอะไรไม่รู้ครับเนี่ย เขาชื่อว่าอะไรครับเพื่อนๆรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ นี่ครับ มันเป็นอย่างนี้ เห็นเขาบอกว่ามันเผ็ดนะครับมันมีลูกฟงลูกไฟอยู่นะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวช่างเปิ้ลจะมาต้มกินนะครับ ไปครับเดี๋ยวช่างเปิ้ลไปเตรียมน้ำในครัวก่อนครับไปครับ ครับก็ระหว่างช่างเปิ้ลรอน้ำเดือดนะครับช่างเปิ้ลก็อ่านวิธีทำนะครับ วันนี้เขาบอกว่าให้เติมน้ำร้อนในระดับที่กำหนดไว้ในถ้วย สองปิดไว้ประมาณสี่นาทีแล้วเทน้ำออก ใส่เครื่องปรุงให้เข้ากันนะครับพร้อมรับประทานได้ทันที หากต้องการใส่อะไรเพิ่มก็แล้วแต่เรานะครับแต่ช่างเปิ้ลจะไม่ใส่นะครับช่างเปิ้ลจะเอาเพียวๆเลยนะครับไปครับเดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บนึง ในระหว่างรอน้ำเดือดนะครับเมื่อกี้ช่างเปิ้ลเปิดหม้อนะครับเจอข้าวโพดนะครับ กินก่อน ระหว่างรอน้ำเดือดหิว นี่ก็เที่ยงพอดีแล้วครับเดี๋ยวกินข้าวโพดเสร็จรอต้มมาม่าพอดีเลยครับวอร์มท้องก่อน เพื่อเจอมาม่าเผ็ดขึ้นมาแล้วงานเข้าเลย นี่ครับกินข้าวโพดกันครับ น้ำก็เดือดแล้วนะครับเดี๋ยวรอให้เดือดแบบปุ๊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 บเลยนะครับนี่ก็ปุ๊บแล้วนะครับเดี๋ยวเราเทใส่ เกาะไอ้ถ้วยมาม่าเลยนะครับอ๋อนี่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 เขามีเส้นให้ดูครับว่า นี่นี่นี่ให้เราเติมน้ำเท่านี้นะครับเดี๋ยวช่างเปิ้ลจะเติมน้ำแล้วนะครับ น้องๆถ้าทำตามก็ให้ผู้ปกครองทำนะครับเพราะว่าน้ำมันร้อนนะครับ ไหนได้พอดีเส้นเลยครับนี่ครับอ่าเดี๋ยวไปรอชิมเลยครับครับน้ำเราก็ใส่มาแล้วนะครับแต่ฝามันปิดไม่ค่อยแน่นนะครับเดี๋ยวช่างเปิ้ลจะเอานี่คลุมไว้อีกทีนะครับ ปึ๊บ แล้วก็เอาถ้วยอันนี้ปิดไว้ฟึบ นี่นะครับ รอสี่นาทีครับเดี๋ยว นับไปพร้อมกันเลยครับครับ ตอนนี้ก็สี่นาทีผ่านไปแล้วนะครับช่างเปิ้ลก็ได้เส้นแล้วนะครับเดี๋ยวมาใส่ตามที่เขาบอก นี่นะครับแต่ช่างเปิ้ลมีปัญหาอยู่อย่างเดียวครับตอนนี้พริกอะไรก็ไม่มีปัญหานะครับการต้มก็โอเคนะครับนี่ครับรีดใส่ไปเลยครับ ขอช่ำๆแต่เมื่อกี้ช่างเปิ้ลไปดูรีวิวบอกว่ามีอีกอย่างหนึ่งครับที่มันเผ็ดมากเลยครับแต่เดี๋ยวช่างเปิ้ลกินเผ็ดไม่ค่อยได้เดี๋ยวเอานี้ก่อน ถ้านี้ยังได้เดี๋ยวจะต่อเลเวลไปเรื่อยๆนะครับถ้าเผ็ดกว่านี้จะไม่ได้นะครับ แต่ช่างเปิ้ลมีปัญหาครับเขาให้ตะเกียบมาอันเดียว เนี่ย ทำไงครับทีนี้กินอย่างนี้เหรอ ไม่รับมุกเลย <laughs> นี่ครับ เขาบอกว่าให้คนให้เข้ากันนะครับ นี่ครับแดงแป๊ดเลย นี่ จะกินหมดนี่โดยไม่ต้องกินน้ำนะครับ แต่ก็เตรียมน้ำมาแล้วนะครับ หยอดน้ำเย็นมาด้วยกันเหนียวไว้ก่อน อ่านะครับ ถ้าซื้ออันนี้มาก็ไม่ต้องเตรียมอะไรครับ เตรียมใจอย่างเดียว เดี๋ยวถ้าอันนี้เผ็ด แสดงว่าเผ็ดไม่พอเดี๋ยวช่างเปิ้ลจะซื้อมาม่ามาเลเซียมากินอีกนะครับ เห็นเขารีวิวกันในในนั้นนะครับ อยากลองครับดูมาหลายโพสต์แล้ว มันก็น่ากินอยู่นะ ดูพวกพี่คลาสสิกนุ อีฟอะไรเงี้ยครับ ลองครับ อืม ไม่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวลองกินไปเรื่อยๆก่อน แต่น่าจะไม่เท่าไหร่นะครับ ช่างเปิ้ลว่าช่างเปิ้ลกินได้ สรุปว่า มาม่าอันนี้ เดี๋ยวมันค่อยขึ้น เริ่มเริ่มนิดนิดเริ่มนิดนิดละ เดี๋ยว ค่อยกินนะครับ ถ้าหลังจากคลิปนี้มาม่าอันนี้ไม่ไม่เผ็ดนะครับ เดี๋ยวช่างเปิ้ลจะกินมาม่ามาเลเซียต่อนะครับ เดี๋ยวจะสั่งไปนะครับในไลน์ ช่างเปิ้ลว่าช่างเปิ้ลกินได้ครับอันนี้ อืม เริ่มมาว่ะเฮ้ย อืม เริ่มมาว่ะ มันเผ็ดไม่เหมือนพริกบ้านเราครับ ยิงกลยิงเอาเรื่องให้เรา เริ่มชาครับ แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในโหมดได้อยู่ เอาเรื่องกันนะ หน่อยหน่อย อืม ได้อยู่ครับอันนี้ เดี๋ยวช่างเปิ้ลจะสั่งมาม่ามาเลเซียต่อเลยครับ ก็เผ็ดเหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังไม่ถือว่า บลอดแตกนะครับหมดการเผ็ดครับ นี่ครับ เผ็ดนะครับเนี่ย เหงื่อแตกหัวร้านแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ รีวิวมาม่าเผ็ดช่างเปิ้ลนะครับ อันนี้ก็ยัง เผ็ดนะครับ ถ้าคนโหมันเริ่มเผ็ดแล้วนะครับ ถ้าคนกินเผ็ดแบบ ไม่ค่อยเก่งนี่ถือว่าเผ็ดเลยนะครับโอ้แต่เผ็ดเริ่มเผ็ดแล้วครับ เผ็ดทีหลัง อี พี หน้าช่างเปิ้ลจะสั่งไอ้ที่เขาเส้นดำๆช่างเปิ้ลไปดูรีวิวมาเส้นมันจะดำๆครับเขาเรียกมาม่ามาเลเซียครับ เดี๋ยวช่างเปิ้ลจะ สั่งมานะครับรสเผ็ดครับ เผ็ดเลยครับ แต่ก็ทนได้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่างเปิ้ลด้วยนะครับ ช่างเปิ้ลจะนี่ในช่วงช่างเปิ้ลรีวิวนะครับ เดี๋ยวต่อไป จะสั่งมาม่ามาเลเซียมานะครับ เดี๋ยวรอมาถึงปั๊บเดี๋ยวช่างเปิ้ลจะรีวิวต่ออีกทีครับ เห็นเขาว่าเผ็ดจริงเผ็ดจังอยากลองอ่ะ อยากเหงื่อแตกอ่ะ อยากเผ็ดอ่ะ ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ